ยุคแห่งจิตวิญญาณ ยุคแห่งความจริงจะถูกเปิดเผย แม้ความผิดเท่าผงธุลีก็ไม่สามารถปิดบังไว้ได้ พระอาทิตย์ จักรวาล ดอกบัวแปดกลีบ ยันแปดทิศ เป็นอันหนึ่งความหมายเดียวกัน ดิฉันขอไขปริศนาเป็นบางตอนเท่านั้น ซึ่งคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ได้เปิดเผยไปบ้างแล้ว แผ่นดินสยามเป็นต้นกำเนิดเกิดเป็นพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาติบ้านเมือง ขณะนี้เข้าสู่ยุคกึ่งครึ่งพุทธกาล ผ่านมาถึงปี สองห้าหกหก จักรวาล ดอกบัวแปดกลีบ พระอาทิตย์ จิตวิญญาณสูงส่ง เขาจะแสดงให้เกิดอะไรเป็นอะไรก็ได้ รูปภาพนี้คือคำตอบ คำยืนยัน มีความสำคัญประการฉะนี้ เป็นลูกกุญแจไขพลังงานจักรวาล เปรียบเสมือนว่าบุคคลใดเป็นเจ้าของบุคคลนั้น ต้องมีกุญแจไขเปิดเข้าไปในบ้านของตนเองได้ ไขเข้าไปเอาทรัพย์สินได้ ไขรหัสกด เอ ที เอ็ม ได้ตังมาใช้ได้ มีลูกกุญแจไขรถยนต์สตาร์ทขับรถไปได้ เป็นต้น ฉะนั้นบุคคลที่ไม่ใช่เจ้าของไม่สามารถที่จะเปิดและไขกุญแจเข้าไปเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาใช้ได้โดยเด็ดขาด อันนี้เป็นสัจธรรมความจริงฝากไว้ให้คิดนะคะ ผู้ใดมีความจริงจากพระอาทิตย์จักรวาลดอกบัวแปดกลีบตอบคำถามเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ ได้โปรดให้ท่านนำมาแบ่งปันเป็นวิทยาทานแก่เราชาวโลกด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คนมีบุญจะรอด คนบาปจะตาย